สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองหนุ่มสองมุมนะครับ
ครับ
ประจำวันศุกร์ที่แปด
อ่า
วันศุกร์ที่แปดแล้ว
ถูกแล้วนะครับ
วันนี้ใครที่อยู่บริเวณรามคำแหง
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมดูเลยรามคำแหงทำไม
ก็ไปออกกำลังกายกันได้ดิ
<laughs> เราก็นึกว่าเออมีก่อสร้างมีอะไรรถติดหรืออะไรยังไง
อืม
เออนะฮะก็อ่ะ ไปดูสถานการณ์ให้ชื่นใจเล่นกันหน่อย ชื่นใจดีไหมเนี่ย
ยังไงอ่ะ
สถานการณ์โควิดหน่อยครับในบ้านเรานะฮะล่าสุดตอนนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คนคือทั้งหมดนะครับ
อืม
ทั้งหมดในขณะที่มี new case เพิ่มขึ้นมาสามคนเมื่อวานเพิ่มมาหนึ่งนะครับวันนี้ เพิ่มมาสาม
อ่าฮะ
นะครับก็ในขณะที่ ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วนะครับมี สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน ตายไป ห้าสิบห้า คน
อืม
นะครับณตอนนี้มีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนนะครับ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้า คน
เพิ่มมาแค่สามเองนะ
เพิ่มสามเมื่อวานเพิ่มหนึ่งไง เมื่อวานหนึ่งนะ
ก็ไม่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะ
เออนะครับก็ถือว่าเป็นหลักในการเพิ่มที่
สามคนเนี่ยเป็นการค้นหาเชิงรุกหนึ่งรายพบที่จังหวัดยะลา
ครับ
อีกสองรายเนี่ยกลับมาจากต่างประเทศ มาจากคาซัคสถาน นะ
อืมนะฮะ
ก็นั่นแหละ
ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีนะครับอ่า
นี่ไงมันก็ยังอย่างอย่างอย่างที่บอกว่า
ครับ
ถ้ามันเปิดให้มีการเดินทางมาจากต่างประเทศตัวแปรที่ตัวแปรที่มันควบคุมไม่ได้คือคือตัวแปรที่มันมาจากต่างประเทศอ่ะ
อ่า แต่แต่ที่มาจากต่างประเทศนี่คือคนไทยนะเขาให้คนไทยเข้าประเทศอย่างเดียวนะเขาไม่ได้ให้ชาวต่างชาติเข้ามานะอ่าจำนวนสองรายที่เพิ่มขึ้นมานะครับที่บอกว่าเดินทางมาจากต่างประเทศนี่คือคนไทยนะ
อืม
คนไทยที่เดินกลับอ่ากลับบ้านอ่ะกลับบ้านเกิดนะครับก็เดินทางมาจากคาซัคสถาน สองรายที่เพิ่มขึ้นมาและอีกหนึ่งรายเนี่ยก็คือการค้นหาเชิงรุกก็ ลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะครับก็เจอมาหนึ่งคนนะฮะก็ทั้งสามคนก็ได้รับการดูแลจากทางแพทย์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็ สบายใจได้หายห่วงนะครับแล้วก็จำนวนตัวเลขเมื่อวานเนี่ย นิวเคสเมื่อวานเนี่ย รู้สึกว่าอยู่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะแต่พอวันนี้ปุ๊บอ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็ลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับก็
อืม
อนาคตแจ่มใสนะครับบ้านเรานะฮะ
อนาคตแจ่มใส
อนาคตแจ่มใสอยู่นะครับก็
เออ
อยากให้มันคือจริงๆอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเราทำให้ new case เนี่ยมัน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 ไม่เกิดขึ้นได้สักประมาณหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยอันนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ถ้าตราบใดที่ยังมี new case เพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
มันก็ยังเรียกได้ว่า ไม่ได้หายซะทีเดียวอะเอาตรงๆนะครับแต่ก็มันเป็นการเพิ่มขึ้นมาในจำนวนอัตราที่ณวันนี้นะสองสามวันที่ผ่านมามันไม่ถึงสิบรายก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเพราะว่าจำนวนคนที่รักษาหายเนี่ย
ครับ อืม อือฮึ
มันก็ จากเมื่อวานมาวันนี้มันก็ลดลงไปประมาณเกือบจะสิบคนเหมือนกันนะ
ครับ
เออฉะนั้นแล้วมันก็จะทยอยทยอยลดลงลดลงนะครับก็ถือว่า
ครับ
อยู่ในแนวโน้มที่ดีนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าในกรุงเทพ ทุกอย่างก็แทบจะกลับมาปกติแล้วนะ
ครับ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจะมีแค่ห้างสรรพห้างสรรพสินค้าบางอ่าบางร้านบางอะไรอย่างเดียวที่ยังไม่เปิดจริงๆ
อือฮึ
นะครับแต่พวกร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มที่จะเปิดบริการละในห้างนะครับรวมรวมไปถึง
ครับ
อ ของใช้ที่จำเป็นอย่าง ในในห้างเนี่ยก็เริ่มที่จะเปิดขึ้นละ
อือฮึ
นะครับก็เหลือแค่เหลือวันแค่รอแบบเปิดแบบเต็มรูปแบบเท่านั้นเองนะครับแต่
ครับ
แต่จริงๆแล้วช่วงนี้ที่ห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยเปิดมาก็จริงแต่ก็ไม่แนะนำนะ
อือฮึ
ไม่แนะนำให้ยังออกไปเดินหรืออะไรขอความร่วมมืออีกนิดนึงให้ เหมือนประมาณว่า ให้ผู้ที่มีความจำเป็นจริงๆอ่ะ
อือฮึ
เออได้ออกไปใช้ดีกว่านะครับเพราะว่า สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ธุรกรรมทางธนาคารได้เปิดบ้างแล้วหลังจากที่อะไรต่างๆเริ่มคลี่คลายคนเริ่มเยอะมากอ่ะคนแห่ไปเยอะมากจนแบบน่าตกใจนะครับก็
อือฮึ
พยายามนิดนึงพยายาม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าพึ่งนะครับเอาให้คนที่เขามีความจำเป็นจริงๆก่อนดีกว่านะ
อืม
เพื่อทำธุรกรรมอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับก็พอเห็น แต่ละธนาคารแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นมันค่อนข้างน่าตกใจ <laughs> มันมีโอกาสอะไรพูดตรงๆนะว่ามีโอกาสแต่สิ่งหนึ่งที่ เห็นได้นะตามท้องถนนทั่วไปหรือว่าตามแหล่งชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยคนเริ่มมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
เกือบเกือบจะเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยใส่แมสทุกคนเลยนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยมันสร้างความอุ่นใจให้นะครับมันมีโอกาสที่แบบว่า
ครับ
จะ คือเรียกเรียกว่ายังไงเดียวคือ safe อะ safe safe ให้กันและกันได้นะครับก็เกือบจะ
อือฮึ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะผมพูดเลยนะครับเพราะออกไปไหนมาไหนเนี่ยเพราะว่าแต่ละที่อย่างพวกเซเว่นอย่างพวก ร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ขายให้เลยนะถ้าคนไม่สวมแมสสวมอะไรนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าอยู่ในมาตรการที่ กำลังช่วยเหลือกันได้อย่างดีนะครับแล้วก็รอกันอีกนิดนึงนะครับรอกันอีกถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่น่าจะเกินประมาณสัก เดือนนึงหรอกน่าจะมีการคลี่คลาย บางอย่าง มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าแต่รัฐบาลตอนนี้คือนายกอย่างลุงตู่นี่ก็เริ่มไม่ค่อย happy เหมือนกันนะ
เรื่อง
เรื่องที่แบบว่าเห็นภาพที่ประชาชนไปออะไรกันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอ่ะเขาก็บอกออกมาเตือนแล้วว่ามันมันเป็นภาพที่ไม่พึงประสงค์เพราะว่ามันมีโอกาสไงมันมีโอกาสที่จะแพร่
ไปอไปอนี่ไปอที่ไหน
ตามพวกตามพวกร้านตามพวกอะไรพวกเนี้ยอย่างที่เคยพูดที่ผมเคยพูดกับพี่บอลไปทีหนึ่งเพื่อที่วันที่วันจันทร์เปิดให้ซื้อขายแอลกอฮอล์ได้ใช่ไหมนั่นแหละคนเต็มเลยคนแห่ไปตามพวกร้านขายปลีกร้านขายส่งอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไปต่อแถวก็จนแบบ มันมันน่ากลัว คือเอาตรงๆว่าถ้าสมมติว่ามีหนึ่งคนที่ติดเชื้อเนี่ย มันระบาดเลยนะมันมันเผยเผยแพร่ง่ายนะครับต่อให้จริงๆก็ต่อให้ใส่ผ้าอนามัยไอ้ไม่ใช่ผ้าอนามัย <laughs> หน้ากากอนามัยมันก็มันก็ควบคุมได้ในระดับหนึ่งนะครับมันไม่ได้บอกว่าคนใส่แล้วไม่มีโอกาสจะติดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ใช่
ผ้าอนามัยนะ
<laughs> ถ้าผ้าอนามัยอาจจะมีโอกาสติดยากกว่านะเพราะว่ามีการฆ่าเชื้อที่ดีมากนะเออเขาบอกว่าแต่จริงๆอ่ะเขาทำวิจัยมานะเขาบอกว่ามันมันต้องมีความสะอาดสูงที่สุดเลยอ่ะ ถูกไหมล่ะเพราะว่ามันต้องแบบมันต้องซึมซับหรืออะไรพวกนี้กับของอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยต้องมีความสะอาดมากนะครับฉะนั้นแล้วก็ อย่าเพิ่งอย่าไป คือตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งคันเนื้อคันตัวจะต้องออกไปช้อปปิ้งอะไรกันมากมาย
คือบางทีมันก็ไม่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 โอเคกันเท่าไหร่กับการการการดูแลตัวแบบนี้นะ
ครับ
เป็นผมเนี่ยบางทีก็อย่างอย่างเล่าเรื่องกด เอ ที เอ็ม ให้ฟังเงี้ย
ครับ
ผมเลี่ยงได้ผมก็เลี่ยงอ่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหระเบียบเป๊ะจัดจ้านอะไรขนาดนั้นแต่บางอย่างมันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องทำใจอ่ะแล้วมันจะทำยังไงนะ
ครับ
ผมเองก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นอย่างเมื่อเช้าก็เข้าเซเว่นไป ใช่ป่ะ
อ่า
ก็เซเว่นเดี๋ยวนี้ไม่ใส่แมสไม่ให้เข้า
อ่า
เออผมก็เข้าไปผมบอก น้องพี่ขอโทษ
อ่า
พี่ลืมเอาแมสมา
อ่า
คือคือคือจัง จะใช้แมสแบบอันเดียวไง
อ่า
แล้วลืมหยิบ
อ่า
เขาก็ กระอักกระอ่วนนะจะให้ผมเข้าไม่ให้ผมเข้าดิ
อ่า อ่า
คือคือถ้าไม่ให้เข้าผมไม่ได้ซื้อของอ่ะ
เออ
เออสรุปผมก็ได้ซื้อของ
เออ
แต่ผมก็โอเคต่อคิวผมก็ยืนห่างอะไรเงี้ย
เออเออ
เออคนจ่ายตังค์นี่ต่อคิวผมยืนห่าง
เออ
ไอ้คนมาต่อคิวต่อจากผมสึกยืนก็ติดตูดผมเลยเว้ยยังไงวะ
เออนะครับ
ไอ้ผมก็ไม่ได้ใส่แมสเนาะ
เออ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  นะครับ
อารมณ์ประมาณนั้น
ว่ากันว่ากันไปนะครับมันก็คือมันมันก็ถามว่าคือขนาดผมก็ยังก็ยังบางทีบางครั้งก็ลืมนะลืม ลืมหยิบไปลืมติดตัวไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็บางครั้งก็มีโอกาสแต่บาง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 ที่เนี่ยเขาเข้มเลยนะ
เออ
เขาไม่ให้เข้าเลยนะ
เข้มก็เข้มก็ดี
เออเหมือนผมโดน
คือเรื่องบางเรื่องอย่างอย่างเช่นปีปีไอ้ แมคโครที่เขาไปซื้อของกันคนเยอะใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าเออ
อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
เออ
อ่าอ่านึกถึง บี ที เอส ไหม
เออ
สมมุติว่ามันเป็น rush hour แบบเป็นนาทีที่มันต้องมันต้องทำงานเงี้ย
โอ้แต่บี ที เอสนี่น่ากลัวจริงๆ อืมอืมอืม
มันต้องเดินทางอ่ะ
เออเออ
เออทีนี้ มันจะไปทำงานยังไงยังไง ปัญหามันไม่แค่ว่าเอ้ยทำไม คนคนนึกจะด่าก็ด่ากันอย่างเดียวเฮ้ยทำไมไป
เออ
กระจุกกันอย่างนั้น
เออ
คุณต้องมาถามก่อนว่ามีบริษัทไหนมันมันเลื่อนเวลาการเข้างานมาเป็นสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยง
เออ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 
แล้วมันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดคุณเข้างานเที่ยงแล้วคุณจะไปเลิกสามทุ่มเงี้ย
ก็นี่นี่ไงเมื่อวานผมฟังข่าว รัฐบาลนี่แหละออกมา บอกว่าต้องอาอาจจะมีการเลื่อน เลื่อน ระยะเวลาการทำงานออกไป
อืม
แต่ผมก็เลยมองว่าจริงๆมันน่าไม่น่าจะทำได้ ถูกไหม
อืม
เพราะว่าต่อให้รัฐบาลบอกว่าให้เลื่อนเวลาการทำงานออกไปเพื่อกันคนไม่ให้กระจุกอย่างที่พี่บอกอ่ะ
เนี่ย เนี่ยผมกำลังจะบอกเงี้ยอ่ะ
เออ
สมมุติว่าบริษัทหนึ่งอ่ะเข้างานสักสิบเอ็ดโมงเที่ยงใช่ไปเลิกงานสักสองสามทุ่ม
เออ เออ เออ
ก็รัฐบาลยังเคอร์ฟิวอยู่สี่ทุ่มอยู่เลย
เออนั่นแหละนะฮะ
เขาจะกลับบ้านทันไหม
เออแล้วไม่มีทางนะครับผมบอกเลยว่าบริษัทเนี่ย
เขา
ไม่มีทางบอกว่าเอ้ยงั้นคุณมาเที่ยงแล้วห้าโมงเย็นคุณกลับบ้านไม่มีทางครับ
อ่ะแล้วมีบริษัทไหนไหมเริ่มเริ่มเริ่มทำงานตอนตีห้าแล้วมาเลิกสักประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
<laughs> เออ เออ
อ้าวแล้วยังไงเคอร์ฟิวมีถึงตีสี่
เออ เออเออเออ
หมายความว่าไงเอ่อคนไทยก็จะต้องปฏิบัติตัวเหมือนคนอิสลามแล้วในช่วงเข้ารอมฎอนก็คือตื่นตั้งแต่ตีสองตีสาม
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ย
มาเตรียมตัวเพื่อออกจากบ้านตอนตีสี่
ไอไอ ไอนโยบายที่บอกว่าให้เลื่อนเลื่อนเลื่อนเวลาการเข้างานเนี่ย ถ้าถ้าผมมองนะในมุมมองของผมเนี่ยคือละอาเอกชนไม่น่าจะทำได้หมดไม่น่าจะทำได้ด้วยอ่ะผมพูดเลยแต่ถ้าเป็น ราชการอาจจะได้
คำถามต่อมาคือใครจะเป็นตัวกลางให้เอกชนเหล่านี้
เออ
มาเกลี่ยเวลาทำงาน
เออเพราะเอกชนเขาไม่สนนะจริงๆอ่ะถ้าถามถามผมอ่ะเขาไม่สนหรอกว่าว่าอะไรยังไงว่าคุณจะเข้างานอะไรเขามีกฎระเบียบของเขาไว้นะครับถ้าคุณไม่ทำตามเขาก็มันก็เป็นมาตรการของบริษัทของเขาเองของแต่ละบริษัทเองอ่ะอ่ะเหมือนกับว่ารัฐบาลประกาศอย่างเงี้ยรัฐบาลบอกว่าเอ้ยให้เข้างานสิบหลังจากสิบโมงเป็นต้นไปเพื่อลดความแออัดอ่ะเดี๋ยวเราให้คุณเข้าสิบโมงแต่นับไปเก้าชั่วโมงนะคุณเลิกกี่โมงก็ว่าไป
อืม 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 อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะไม่มีทางที่เอกชนจะให้เข้างานสิบโมงแล้วบ่ายสามบ่ายสี่เลิกงานแล้วอะไรเงี้ยมันผมว่าไม่ไม่
อืม อืม
เอกชนไม่น่าทำได้นะครับ
อืม
ไม่น่าจะทำได้จริงๆอ่ะผมมองว่านะครับ
เนี่ยเนี่ยคือคุณ <coughs> ผมไม่อยากให้ไปนั่งแบบนั่งบ่นนั่งด่ากันในเรื่องพวกเนี้ย
เออ เออ
มันคือคือคือคุณไม่ได้มีตัวแปรที่เป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้คนมันเบียดกันขึ้น
ใช่
บี ที เอสแล้วคุณก็ไปบ่นว่านู่นนี่นั่น
เออ เออ
มันคุณไม่ต้องไปบ่นเขาหรอกครับเขาต้องไปทำงานเขาต้องไปทำหน้าที่ของเขา
เออ เออ นอกนอกจากว่าคุณจะเพิ่มเพิ่มรถรางให้วิ่งถี่ขึ้น หรือเปล่า
มันมันก็มันมันก็ไม่ได้
แต่ในชั่วโมงเร่งด่วนอ่ะคือก็เข้าใจกันได้อ่ะคือ
มันก็ไม่ได้แก้ได้ทั้งหมดหรอก
ใช่ คือชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยคือจริงๆนะคือมัน มันเป็นชั่วโมงที่แบบ แต่ละออฟฟิศอ่ะถูกไหมมาตรฐานบ้านเราอ่ะมาตรฐาน
เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันก็จะมีนิสัยคนประเภทแบบว่าเออสักขอสักแต่ว่าขอให้บ่นขอให้ด่า
เออคือมาตรฐานบ้านเราอ่ะถ้าถ้าเป็น standard ของออฟฟิศทั่วไปนะก็สตาร์ทประมาณเก้าโมงอ่ะถูกไหมประมาณเก้าโมงสิบโมงอ่ะสิบโมงผมว่าน้อยออฟฟิศแล้วนะที่มีสตาร์ทสิบโมงอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่มีความยืดหยุ่นสูงจริงๆอ่ะถูกไหม
อืม
อย่างมากอย่างมากจริงก็อาจจะสตาร์ทเก้าโมงและสตาร์ทเก้าโมงเนี่ยแน่นอนว่าเจ็ดโมงถึงแปดโมงไปเก้าโมงอ่ะโอ้โหช่วงนี้
อืม อืม
peak มาก
อืม
peak สุดๆนะฮะก็อย่างที่บอกว่าถ้าอยากจะลดความแออัด คุณก็ต้องอำนวยความสะดวกด้าน ด้านอื่นให้เขาด้วยนะครับไม่หรือว่าอะไรยังไงนะครับเพราะว่า
อืม
คนส่วนมากอ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าคนส่วนมากที่ทำงานเนี่ยเขาจะก็เขาก็ต้องออกไปทำงานณช่วงเวลานั้นเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยว่าอ่าผมออกไปทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
ความรู้สึกจะแตกต่างเลยนะเมื่อออกจากบ้านตอนเจ็ดโมงกับ ออกจากบ้านตอนหกโมงกับออกจากบ้านตอนแปดโมง
อืม
ออกจากบ้านตอนหกโมงเนี่ย ผมจะถึงที่ทำงานเร็วมาก
อืม
นะครับไม่ถึงประมาณ ไม่ไม่ถึงสิบห้าทีถึงแล้วอ่ะเอออาจจะถึงเร็วมากแต่ถ้าออกเจ็ดโมง
ครับ
มีครึ่งชั่วโมง
อืม
มีครึ่งชั่วโมงเกือบเกือบชั่วโมง ทั้งทั้งที่ระยะทางเท่ากันนะพี่มีเกือบชั่วโมงเลยนะเกินครึ่งชั่วโมงแน่ๆ
ก็อย่างที่ตอนที่เราคุยกันนะวันจันทร์นะมาทำงานโล่ง
เออ เออ
พอวันอังคารรถติดมาก
เออ
พอวันพุธก็กลับมาโล่ง
ใช่นะครับเนี่ยมันคืออย่างที่บอกว่าว่ามัน
อะไรเงี้ย
มันมัน มันกฎอย่างเงี้ยมันห้ามไม่ได้หรอกมันห้ามคนลำบากนะครับเพราะว่าโดยภาพรวมของเราเนี่ยมัน มันต้องใช้ ชีวิตประจำวันณช่วงเวลานั้นเยอะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องการที่เห็นว่าภาพคนเยอะเนี่ยมัน
อ่าฮะ
คือ มันไม่แปลกนะผมมองว่ามันไม่แปลกแต่อยู่คุณควรจะไปหามาตรการ
อือฮึ
ที่มันลดตรงอื่นได้บ้างอ่ะคืออะถ้าคนเยอะจริง เพิ่มรถวิ่งมากกว่าเดิมไหมถูกไหมเพิ่มจำนวนรอบรถถี่กว่าเดิม
อืม อืม
อ่าสถานีนี้ไปแล้วรออีกห้าทีมาใหม่มาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาขาดทุนเดี๋ยวเขาขาดทุน
อ้าวก็ก็มันก็ต้องช่วยกันไปก่อนอะถ้าแต่ถ้าสหาว่าเอกชนไม่ต้องเปิดบริษัทณตอนนี้มันก็ไม่ได้ถูกไหม
อืมอืมอืม
คือเขาก็ขาดทุนหนักมาแล้วอะ คือมันมันของพวกนี้มันพูดกันลำบากนะครับก็ ก็อยู่ที่ จริงๆแล้วมันก็ถามว่ามันน่ากลัวมันก็น่ากลัวนะคือแบบคนไปออกันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็
อืมอืม ใช่
เเดี๋ยวรอดูมาตรการของรัฐบาลก็แล้วกันนะเพราะว่าจริงๆเขาก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้พูดแบบเป็นทางการนะว่าให้กลับมาทำงานเต็มรูปแบบได้แล้วแต่เพียงแต่ว่า บางออฟฟิศเนี่ยเขาก็รู้เล็งว่าสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นแล้ว
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะหนึ่งพฤษภา
แต่ยังไงก็แต่ละออฟฟิศก็ต้องต้องมานั่งพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าตอนที่
ครับ
work from home งานมันไม่ได้ติดอะไรมากเนี่ย
เออเออเออ
คุณควรจะมีวิวัฒนาการอยู่กับสังคมโลกใบนี้อีกแบบหนึ่งแล้ว
เออเออ
มันก็จะมีลักษณะการทำงานในรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะลดการแออัดยัดเยียดของจำนวนคนที่ปฏิบัติมาเนี่ยมันปฏิบัติกันตามตามตามสไตล์ที่มันเป็นไง
เออ แต่ แต่ผมชอบมากนะช่วงโควิดเนี่ยที่ที่ผมมาทำงานผมชอบมากเลยถนนโล่งไปหมดเลย happy มาก
เออเราเราเป็นกลุ่ม
มันเป็นช่วงเวลาเดือนเดียวที่ผมมีความสุขมากอะผมบอกเลย
เราเป็นกลุ่มคนที่มาทำงานแบบสบายๆอ่ะ
ใช่คือแบบมี
คือเราต้องมาทำงานไง
มีความสุขมากอะคือแบบโหนี่ถ้ากรุงเทพเป็นอย่างนี้ได้ได้ตลอดนะจะดีมากเลยอะคือ
เออ ครับ
รถไฟฟ้าก็โล่ง นะไอ้รถขนรถเมล์ก็โล่ง
ครับ
รถตู้ก็โล่งแท็กซี่ก็หาง่ายเลยไม่ต้องไปยืนรอต่อแถววินมอเตอร์ไซค์ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็การสัญจรไปมาเนี่ย ง่ายไปหมดมีมีวันหนึ่งที่ผมจะต้องไปฝั่งธน
อืม ครับ
ตอน ห้าโมงหกโมงเย็น
อืม
นะครับผมต้องไปฝั่งธนและต้องกลับมาให้ทันที่บ้านก่อนเคอร์ฟิว
อืม
ถ้าเป็นสถานการณ์ในปกติผมกลับไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าจะไปฝั่งธนจากประมาณช่วง ลาดพร้าวบางเขนเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีประมาณไปกลับเนี่ยโอ้โหมี สามสี่ ชั่วโมงได้
ครับ
รถติด แน่ๆ ผมไปกลับยังไม่ถึงชั่วโมงเลยพี่
อืม
<laughs> คือแบบผมก็ตกใจมากโอ้โหชอบมากเลยผมชอบจริงคือไปไหนมาไหนสะดวกมากนะครับและตอนนี้คือมนุษย์เริ่มที่จะชินกับการที่ ไม่เป็นไร
อืม
กินกินอ่าซื้อของกินกินที่ร้านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่กินก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะก็ซื้อกลับมากินที่บ้านก็ได้อย่างน้อยๆก็เวฟเอาอะไรเอาอาจจะขาด
เออ
feel ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรคือมนุษย์เริ่มเริ่มเริ่มชินกับมันแล้วไง
เออเออ เออ เออ
เออเริ่มเริ่มทำความทำความชินกับมันเรียบร้อยแล้วก็ก็เลยกลายณตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการที่จะออกไปกินที่ตามร้านอาหารนะ
อืม ครับ
ถ้าแบบว่าถ้าไม่สถานการณ์ปกติจริงๆส่วนมากผมเชื่อว่าส่วนมากก็ไม่อยากจะไปไปนะเพราะเวลาเหมือนแบบเวลาไปกินพวกชาบูกินอะไรพวกนี้ถูกไหม
อืม
มันก็เหมือนกับเรานั่งกินคนเดียวอ่ะเพื่อเราสมมติว่าผมไปกับพี่บอลอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เหมือนพี่บอลไปกินคนเดียวผมไปกินคนเดียวอ่ะ
อ่าฮะ
มันมีกั้นหมดเลย <laughs> พี่เข้าใจปะคือ
เออ
feel feel มันก็เหมือนว่าเอาเอาปกติ
เข้าใจ มันมีมันมีหลายคนอยู่ที่ถ่ายรูปมาเวลาไปกินแบบโชว์ให้ดูว่าเออเนี่ยฉันบ้าไอ้ร้านนี้มันเปิดให้นั่งกินแล้วนะ
เออ เออปกติ ใช่ อ่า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 
แล้วอย่างเช่นอ่ะไอ้รูปแบบนั่งกินข้าวปกติไม่เท่าไหร่แต่ที่ฮาที่สุดพวกพวกไปนั่งกินชาบูอ่ะ
อ่า เออ
แล้วมันต้องนั่งกินคนเดียวอ่ะ
ใช่ทั้งที่ไปกับเพื่อนเนี่ย <laughs> แล้วเขา
กินเหงาเหงา แล้วเมื่อวันเมื่อวันก่อนผมก็เล่าให้ฟังใช่ป่ะที่คู่แฟนอ่ะ
เออใช่ ใช่
เขาไปกินข้าวด้วยกันอ่ะ
แล้วก็มันห้ามคุยกันด้วย
คนละโต๊ะ นั่งคนละโต๊ะ
<laughs> โอ้เออ
ไปด้วยกันนะ ก็นั่งรถไปคันเดียวกันเนี่ย
อยากกินแล้วก็สั่งไป
ก็เดินไปเดินมาก็จับมือไปด้วยกันก็เออแต่พอไปถึงร้านปุ๊บแยกคนละโต๊ะ
เออเออ แยกกันกิน
พอกินเสร็จเช็คบิลเสร็จจ่ายตังค์เสร็จ
เออเออ
อ่ะผู้ชายก็จ่ายไง
อ่าอ่าอ่า
ก็จ่ายสองโต๊ะ
อ่า
ออกจากร้านก็เดินจับมือกันขึ้นรถคันเดียวกันกลับบ้านเหมือนเดิม
เออนะฮะ
อะไรเงี้ย
ก็มันก็เลยผมมองว่านะผมก็เลยมองว่านะช่วงนี้น่าจะมีคนก็ยังชินอยู่อะไม่ไม่อยากจะไปหรอกไม่อยากจะไปตามร้านอาหารแหละแต่ก็อย่างที่บอกว่าร้านอาหารเขาก็จะต้องจำเป็นต้องต้องเปิดบ้าง
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ประสบปัญหาขาดทุนไปมากกว่านี้นะครับก็
อืม
ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยังมีอีกกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มเหมือนกันที่อยากจะไปกินที่ร้าน
ครับ
ต่อให้ต้องนั่งแยกยังไงฉันก็อยากจะไปกิน
อืม
เอออะไรเงี้ย
ก็เนี่ยเมื่อเช้าผมก็ยังคิดว่าอยากจะนั่งกินข้าวมันไก่ที่ร้านเลย
เออเออ
ผมว่ามัน ผมไม่รู้นะ
เออ
มันอาจจะต่างกันแค่ประมาณสักห้านาทีในการที่
อืมอืม
สั่งข้าวมันไก่สับเสร็จใส่ห่อห่อเสร็จกลับไปถึงบ้าน
อืม อืม อืม
กว่าจะได้กินอาตีสิบนาทีอะรวมซื้อ
อืม
ตั้งแต่เริ่มห่อเลยนะไปถึงบ้านจนกระทั่งได้กินเนี่ยอาตีถ้าสิบนาที
อ่า
สิบนาทีเรามีความรู้สึกว่าไก่มันเซ็งอ่ะมันผิดกับตอนที่นั่งกินที่ร้านเขาสับปัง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 ใส่จานปังมาเสิร์ฟปั๊บผมใส่น้ำจิ้มปั๊บปั๊บปั๊บกินเลย
อ่า คือ คือถ้าข้าวมันไก่ยังไม่เห็นภาพต้องเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชัดเลย
อ่าก๋วยเตี๋ยวนี่ชัดกว่าไงอย่างที่ผมเล่าอ่ะก๋วยเตี๋ยวนี่ก็จะหนักหน่อย
อ่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชัดกว่าเออ ใช่
เอ่อพอมันมาเสิร์ฟเนี่ยโหน้ำมาร้อนๆควันลอยนะ
เออ
feel มันดีมาก
เออใช่ใช่
<clears throat> ไปกินร้อนๆตอนนี้เอ่ออาแปะข้างบ้านที่ขายบะหมี่เกี๊ยวอ่ะ
เออ
ผมก็กินแต่หมี่แห้ง เพราะว่าผมกินหมี่แห้งเพราะว่า
<laughs> เออ
จะตัดความเสียอารมณ์ในเรื่องของการกินบะหมี่น้ำไป
เออ
เออพอเป็นบะหมี่แห้งวันนั้นจำได้ว่ากินบะหมี่แห้งแล้วกำลังติดว่าจะต้องทำนู่นทำนี่อยู่ไง
อ่า
มาถึงภรรยาเขาก็เลยรีบคลุกให้เลยเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดมันทิ้งนานแล้วเดี๋ยวมันจะเกาะเป็นก้อนเนี่ยมันแข็งๆเขาก็รีบคลุก
แข็ง เออมันไม่น่ากิน
เขาก็รีบคลุกให้ก่อน
แล้วเวลาบะหมี่แข็งเนี่ย
เพราะเขารู้ว่าผม กินบะหมี่แห้งอะไรเงี้ยผมจะไม่ปรุงอยู่แล้วไง
อ่า เออไม่คือเวลากินบะหมี่อ่ะบะกินก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะแล้วถ้ามันแข็งเมื่อไหร่นะเราไปทำให้มันคลายตัวค่อนข้างยากนะ
ยาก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 
<laughs> คือ
พูดถึง
หมดอารมณ์อ่ะเออพูดตรง
เออ อ่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของ ช่วงแรกนี่มาฝากสถานการณ์โลกหน่อย
ๆครับ
สถานการณ์โลกตอนนี้ก็ตอนนี้อเมริกาเนี่ยไม่พูดถึงพี่เขาเลยพี่เขาหนักมาก
<laughs> เขาหนักมากแต่เขาเคอร์อ่าเขาขี้เอาเขาเคอร์ เขาลดเคอร์ฟิวออกหมดหมดแล้วเกือบหมดนะบางรัฐเนี่ยเขาก็เสมือนการใช้ชีวิตปกติเลยนะ
ที่เขา ที่เขาลดเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเหตุการณ์มันดีเพราะเขาควบคุมไม่ได้
เออ เออเพราะว่าต่อให้เขาลดมาตรการต่อให้เขาสั่งไปยังไงคนคนบ้านเขามีเสรีภาพเยอะ
เออผู้คนไม่ยอม
นะฮะ
ผู้คนเขาไม่ยอม
สิทธิเสรีภาพของคนอเมริกาเขาเยอะมากนะฮะแต่ละคนเขาก็ไม่ยอมนะครับว่าผมก็จะไปผมก็จะออกไปตอนนี้ทำไมอ่ะ
เออ เออ
เออ
ตอนนี้ก็ประมาณล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันกว่าคนนะ
โอ้โห หนึ่งล้านเลยเหรอ
total case นะเออหนึ่งล้านกว่า
ปกติเขาจะเป็นแม่แม่งานใหญ่เลยนะในการพวกว่า
อืม อันนี้ตายตายใหญ่เลยเจ็ดหมื่นหก
เล่นใหญ่ตลอด
เล่นใหญ่ตลอดแล้วก็
เออ
เอ่อตอนนี้มียอดผู้คนที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
โหเก้าแสนนะ
คน
ครับ
รักษาหายเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ คน
อืม
ห้าลีกหลักยุโรปตอนนี้แตกแล้วครับโดนแทรกกลางไปเรียบร้อย
ครับ
นะครับรัสเซียเข้ามาแทรกแล้ว
โอ้รัสเซียนี่มาแรงจริง
นะแซงเยอรมนีกับฝรั่งเศสนี่ขนาดฝรั่งเศสประกาศหยุดลีกเอิงมาแล้วนะ
อืมอืม
แต่ยอดของฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าตกลงมาเยอะถือว่าควบคุมได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เอ่อไอ้คำว่าควบคุมได้เนี่ยของฝรั่งเศสเนี่ยที่เขาหยุดลีกเอิงเนี่ย
อ่า
เราต้องมาดูตัวเลขที่ total case
ครับ
นะครับเอ่อไม่ใช่ total case ไอ้ total case เนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขที่โชว์ข้างหน้า
อ่า
เอ่อเราต้องมาดูที่ active case กับ total recover นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เอ่อรักษาหายของฝรั่งเศสเนี่ยห้าหมื่นห้าพัน
อืม
แต่ว่าที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้คือ เก้าหมื่นสามพัน
อืม
เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นฝรั่งเศสถือว่ายังเป็นส่วนที่ยังเคอร์ฟิวอยู่
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอัตราการรักษาหายกับอัตราการป่วยเนี่ยมันครึ่งต่อครึ่งประมาณนั้น
ยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยกว่า
เออไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไป
เออที่รักษาหายอ่ะอืม
แล้วก็เยอรมันเนี่ยถามว่าทำไมเขาแข่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเยอรมันกำลังจะแข่งแล้วจะแข่งที่ไหนยังไงนะ
ครับ ครับ อ่าอ่า
เออเยอรมันเนี่ยตอนนี้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยสองหมื่นกับสามร้อยสามสิบแปดคนเองนะ
ครับ
เออ รักษาหายไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
เออเนี่ยแหละ
แล้วก็ยอดรวมของเขาเนี่ยมีแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ คน
ครับ
ถือว่าน้อยมากๆครับ
ครับผม
ส่วนสเปนครับสเปนเนี่ยที่มีข่าวว่าจะกลับมาเตะจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
ก็คือรักษาหายของเขา หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ
ครับ
ส่วนที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้มัน หกหมื่นหกพัน เอง
อ
เห็นไหมื
ม
มันทะลุดีกว่ากันเยอะเลยเห็นไหม
อ่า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 
อิตาลีก็มีคำถามว่าทำไมอิตาลียังจะกลับมาเตะอีก
ครับ เออดื้อ
อิตาลีเนี่ยตอนนี้รักษาหายเนี่ยยอดเกินคนที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะ
อ่า เออ
รักษาหายไป เก้าหมื่นหกพัน นะครับอยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
แปดหมื่นเก้าพัน
ครับ
เท่ากับว่ามียอดคนรักษาหายแล้วเนี่ยมากกว่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลประมาณสัก ห้าพัน คน
เออนะครับก็อยู่
ไม่ใช่สิพูดผิด
คือคืออิตาลีเนี่ยคือพูดกันตรงๆว่ามีจำนวนคนรักษาหายเริ่มที่จะหายเยอะมากกว่าผู้ป่วยนะตอนนี้แล้วนะ
ครับใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าอย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันสลับกันละตอนนี้กลายเป็นอเมริกาเนี่ยเป็นกราฟขึ้นอยู่นะครับอิตาอิตาลีเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจะไม่ขึ้นละเริ่มจะทรงตัวละอ่าการทรงตัวของของตรงเนี้ยมันจะมีแค่ลดลงหรือว่าอยู่ที่เดิมลดลงอยู่ที่เดิมตอนนี้
ใช่ มีอังกฤษเนี่ยไม่ไม่ไม่แจ้งอัตราคนรักษาหายนะ
ครับ
แต่ว่าคนที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลของอังกฤษตอนนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน
เออ
แสนเจ็ดเลยนะ
เออ
ไม่ใช่น้อยๆแสนเจ็ดเนี่ยจากยอด
ครับ
total case เนี่ย
อืม
สองแสนหกพันนะ
อ
มีคนอยู่ในโรงพยาบาลแสนเจ็ดหมื่นห้านะ
ืม ครับ
เออแล้วมีคนตายไปสามหมื่นกว่า
ครับ
เห็นป่ะ
อืม
ยอดอัตราการรักษาหายยังหาไม่เจอ
ครับ
เขายังไม่ได้แจ้งอะไรเท่านั้นเอง
เออนะฮะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับ
นะครับว่าความเคลื่อนไหวของแต่ละที่ตอนนี้สำหรับสถานการณ์ทั่วๆไปมันเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่กันแล้วกันนะครับไปพักกันก่อนครับ
ครับ ครับ